ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน นี่นะเพื่อนโอ้ดวน น้ำท่อน้ำซิ่งนะโอ้โหทีมงานสูบปลานะครับผมรับงาน เอ่อ นี่นะสูบน้ำหนองนะครับ เป็นสระหมูน่าจะเป็นสระหมู่บ้านนะครับผม ทางอบตจะทำการขุดลอกใหม่นะครับแล้วก็ มาสูบน้ำออกให้นะครับนี่เลยมากันสามท่อนะ ตั้งเครื่องมาตอนเช้านะครับผมตอนนี้ก็ ลดไปเยอะแล้วมาติดช่วงน้ำแห้งทิ้งนะครับต้องเอาแมคโครมาขุดนะครับ ให้น้ำมันไหลมานะนี่ก็กะว่าอีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะ แห้งนะครับ อ่ะ มาดูกัน ตัวนี้ก็ ยันมานะครับผม ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที ไอ นะครับ มากับทำทีมงานนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม เขาจะเร่งเครื่องแรงมากตัวนี้ใช้สายพานกลับนะครับ ก็จะตึงๆหน่อยนะครับ สายพานกลับก็จะไม่ลื่นเหมือนเหมือนสายพานปกตินะครับผมฝั่งโน้นเป็นสายพานปกตินะ ก็ตัวตัวนี้หกคูณยี่สิบสี่ฝั่งโน้นหกคูณยี่สิบนะครับ ฝั่งโน้นก็หกคูณยี่สิบสี่นะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น แซด ที หนึ่งห้าห้านะ นี่นะครับผมวันเดียวก็น่าจะเสร็จนะครับผมดูจากสถานการณ์แล้วนะ วันเดียวนะครับเพราะว่าโอ้ทีมงานนี้เขา ทำงานแบบเร่งรีบตลอดนะครับผม เครื่องนี้ไม่ต่ำกว่าครึ่งคันเร่งนะครับ แล้วก็ ยิงยาวเลยนะ เดี๋ยวพามาดู เยอะมาก อะไร อะไร ปลาเน้น เอาเป็นประตูเขาวะ
เอาแหมาบานเอา เอาจะหนึ่งหนึ่งหนึ่งแหแค่นั้นแหละ ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาเอาแค่หนึ่ง
มีปลาด้วยนะครับผม ประมาณเกินครึ่งนิดนึงนะครับ มาดูสักทีหน่อยโอ้ ทำไมเสียงแบบนิ่มๆนะครับอ่าเป็นหน้าสี่นิ้วครึ่งหรือเปล่านะครับผมน่าจะสี่นิ้วครึ่ง เอ ฝั่งนี้ก็ อาร์ ที เก้าสิบนะครับ อาร์ ที เก้าสิบ หัวน้ำเงินนะเฮ้ยหัวน้ำเงินหัวเขียวหัวเขียว เป็นตัวครบรอบ เออสี่สิบปีของคูโบต้าหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะว่าสี่สิบหรือสามสิบปีนะครับตัวหัวเขียวนี่ ครับสักทีเดี๋ยวดูหน่อย อ๋อสักทีครึ่งคันเร่งนะครับ นี่ ดูว่าผมใช้งานแบบโหดมากนะทีมงานนี้นะ ว้าว โอ้น้ำ โอ้ดันกันยาวๆนะผม อีกไม่นานน่าจะได้ เอ่อเก็บเครื่องกลับบ้านนะครับเพราะว่าไม่นานน่าจะเสร็จนะ เย็นนี้น่าจะเสร็จนะครับ โอ้แรงกันยอดนะ อ่า หลวงพ่อมา หลวงพ่อมาทำอะไรเอ่ย อ๋อของมาทิ้งน้ำหรือเปล่านะครับ ไม้ โอ้ต่อไปแบบเงียบๆนะผม แต่ทีหนึ่งห้านะครับ น้ำออกพอๆกันนะครับไปแบบเงียบๆแต่ว่าเขา ไม่ใช่สะพานกลับนะครับ แล้วเครื่องสดกว่านะครับเครื่อง กำลังเข้า น่าจะไม่ถึงปีนะเออปีหนึ่งปีหนึ่ง กำลังเข้าปีหนึ่งพอดีปีกว่าๆนี่แหละประมาณนี้นะ ส่วนคันนี้ก็น่าจะสี่ห้าปีแล้วนะครับ โอ้ยน่าจะเกินสิเพราะว่ามาก่อน มาก่อนยันมาผมนะของผมนี่ เข้าห้าปีแล้วส่วนตัวนี้น่าจะ หกเจ็ดหรือเปล่านะครับผมยังเป็นลูกเดิมอยู่นะครับ <laughs> ยังเป็นลูกเดิมอยู่ ฝั่งโน้นก็เป็นสิบปีนะครับ <laughs> เป็นสิบปี